ก็ตุ้มเทนะคือตุ้มเทวะ
เออเข้าใจเลี้ยงเหมือนลูกนะ
พอว่าเลิกกับเมียปั๊บก็ตั้งใจกูต้องทำสวนทำไมกับแม่ว่าเพราะแม่ก็เสียไปใช่ไหมก็คือมาถึงพอตั้งใจก็ย่างมันขึ้นกล้วยพอขึ้นกล้วยปั๊บหนึ่งมันเป็นแบบนี้เพราะกันนอนมือเคยหน้าป้ามันเปล นี่โลกลับไปอยู่กับแม่ก็เรียกกูเรื่อยเด้อ <laughs> คือไม่ถึงว่ามันไม่อะไรแต่ยาอันจ้าแต่ว่าเราตั้งความหวังว่านี่วายเราวายกินแก่ใช่ไหมแต่ว่าพอว่ามันมาเป็นโรคแบบนี้ปั๊บก็คือไม่ถึงว่ามันไม่มียารักษา มันไม่มีสารตัวไหนที่ว่ารักษาได้ก็คือมาได้สารปรับปรุงดินของนาเนี้ยนี่คือตัวอย่างเทวาจ้าเทวาเทวาผลใช่ไหมจ้าเทวาผลกับว่าเทวาเซยกับว่านี่คือแปลงนี้ไม่เซย เนี่ยคือถ้าพับมันเตะตั้งกันเลยคือมันต้นยางมันไม่มีชีวิตแล้วเนี่ยเลยตรงๆว่าคือมันโทรมลงโทรมลง ไม่มีกำลังใจเลยทุ่มมาจริงๆก็นาแกว่าลงทดลองใจสารปรับปรุงดินนี้
นี่มันนี่ ตึงบันบึงมากกันนะนี่ป่ะ
รู้สึกว่าคือดีใจนะ คือมาตั้งแกว่ามันมีสารตัวเนี้ยแกว่ามารักษาเชื้อราตัวเนี้ย
<laughs> อ่า
ไอ้ถึงว่าจริงๆมันจะไม่เตะยอดเดียวตอนนั้นคือมันตายไปแล้วถ้าว่าพอว่าเป็นแบบนั้นอาการแบบนั้นปั๊บคือมันตายทันทีเลยนี่พอว่าฝนตกมาใส่ถึงกับพอว่าแดดออกปั๊บนี่มันจะตายทันทีเลย
ไปเรื่อย
แต่ตอนนี้มันเตะยอดขึ้นมาผมกับวงเมื่อนี้มันเตะขึ้นมาได้เพื่อนะ
โอ้โห
มันเหมือนว่ามันคืนชีวิตขึ้นมา
อืมอ่าอ่า
เนี่ยรอยยังมีเลยเนี่ยนี่คือการทดสอบทดลองเพราะมันผมเม็ดปัญญาแต่ว่ารักษามันเนี่ย เจ้าว่าหนาวเนี่ยปีเลยนะเจ้าว่าหนาวใช่ไหม กับอันนี้ตอนนี้มันเริ่มขึ้นสีเขียวขึ้นมาแล้ว มันเริ่มแต่ว่าก็คือมันสร้างเนื้อไหมขึ้นมา เนี่ย มันเริ่มสร้างเนื้อไหมขึ้นมามันว่าระเมื่อเนี่ยระเนี่ยมันไม่โอแล้วนะจริงๆนะแต่นี่มันโอระนะ มันโอระมา แต่ว่าเรามาลงกุดกันเลยมันจะโอระระก้อยมันจะโอมาแล้วถึงผมคิดว่ามันน่ารีรถเลยแหละ จริงๆผมทุ่มนี่